นะแล้วก็พฤติกรรมเนี่ย นะก่อเหตุมาเนี่ยกว่าสองเดือนแล้ว
อืม
นะแล้วก็มีหลายพื้นที่นะอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ตั้งเป็นแก๊ง ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีชื่อแก๊งชื่อแก๊งบังพีทแก๊งโซฮอตแก๊งดาวร้าย ในพื้นที่ลำพูนมีชื่อแก๊ง บี อาร์ นะส่วนใหญ่เป็นลูกหลานของแรงงานต่างด้าวที่เกิดในพื้นที่แล้วก่อเหตุนะ
ค่ะ
เนี่ยตามตารางนี่คือแผนที่นี่คือจุดที่มีการไปก่อเหตุนะ
ก่อเหตุไปแล้วไง
นะหลายจุดนะฮะ
ค่ะ
นะแล้ววันนี้จับได้นะฮะ เนี่ยแล้วก็มีการเอาอาวุธเนี่ยมาโชว์ให้เห็นเลยนี่เนี่ย
อืม
ใส่ชุดแบบนี้นะคิดว่าเท่นะ โชคดีนักหนาแล้วที่ไม่เจอคนที่เขามีอาวุธปืนไว้ป้องกันตัวนะ
ใช่
ไม่งั้นตายฟรีนะเนี่ย
ใช่
นะ เนี่ยครับแล้วดูดูถัดไปฮะดูภาพถัดไปนะ อาวุธอาวุธที่เอามาโชว์นะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็พร้อมกับผู้ที่ก่อเหตุนี่นี่เห็นไหม
อันนี้เป็นดาบ
มีดยาวอย่างเงี้ย
นะคะ โอ้โฮ
และเสื้อผ้าที่ใช้ในวันเกิดเหตุฮะในวันก่อเหตุ
อา อันนี้ผู้ก่อเหตุ สองคน
ผู้ก่อเหตุสองคนนี้ นะแต่ยังมีที่อื่นอีก
ค่ะ
นะมีก่อเหตุแถวอำเภอรอบนอกก็มี
อืม
นะแถวอำเภอสันป่าตองแถวอะไรเจ้าหน้าที่เขาก็มีกำลังเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วตามจัดการเด็ดขาดเหมือนกัน
ค่ะ แต่อย่าง สอง คนนี้ส่วนใหญ่จะก่อเหตุละแวกมช
ใช่ครับ
จริงๆอายุ
นะ
สิบห้าสิบหก เองนะคะ
คือนี่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะ
อืม
คืออายุ สิบห้า สิบหก ถ้ามีอาวุธมีดอย่างนี้นะมันก็อันตรายกับคนที่มือเปล่า
ใช่
นะคือถ้ามันแน่จริงมันต้องไปแน่จริงกับคนที่มีอาวุธเหมือนกันแต่ไม่ใช่มาทำกับคนอื่นไอ้แบบนี้กระจอก
อืม ค่ะ
ไอ้แบบนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
เออ
นะ
โอ้โฮ
เนี่ยตำรวจเนี่ยต้องเอาจริงฮะ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะปิดท้ายด้วยภาพของลิงว่ายน้ำว่ายน้ำที่เกาะพีพี
อืม
เคยเห็นลิงว่ายน้ำกันไหมคะ
ไม่เคย
ถ้าไม่เคยต้องไปชมนะคะ ส่วนวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ